สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บข่าวกอสซิบบันเทิงจีนกันค่ะ ไปที่บล็อกเกอร์ข่าวนะคะ จางจิ่งหยวนค่ะ ก็รายงานข่าวของวันที่ 10 นะคะ พฤศจิกายนปี 2025 มีข่าวของคุณเสี่ยวจ้านนะคะ เรียกว่าเป็นข่าวประจำ <laughs> คุณเสี่ยวจ้านนะคะ มาทุกโพลแล้วก็มีฐานเจี้ยนซื่อนะคะ มีคนหวังอี้ป๋อ แล้วก็จีจิงอี้ จ้าวลี่อิง และเทียนซีเหว่ย รวมทั้งจ้าวลู่ซือด้วยนะคะ มาดูกันว่ามีข่าวอะไรกันบ้างค่ะเขาบอกว่านะคะ เสี่ยวจ้านทำเพลงวันเกิดอยู่หรือเปล่านะ จริงๆแล้วทำนองเพลงให้ความรู้สึกผ่อนคลายและสบายๆมากเลย แต่ว่าใครจะไปเข้าใจล่ะก็คือได้ยินไม่ชัดนะคะ เขาถ่ายทอดความรู้สึกผ่อนคลายนั้นออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอโทษจริงๆนะ ฉันก็คือคุณจางจิงหยวนผู้เป็นบล็อกเกอร์นะคะ บอกว่าฉันแทบรอไม่ไหวที่จะฟังเพลงวันเกิดของเสี่ยวจ้านอยากให้ปล่อยเพลงเร็วๆจังเลย นี่อาจจะหมายความว่าเสี่ยวจ้านมีซิงเกิลเพลงใหม่จะออกมาด้วยหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ต่อไปเป็นข่าวของคุณฐานเจียนซือค่ะ เขาบอกว่าในคอนเสิร์ตที่หนานจิงนะคะ ตัวตัวนะคะ ก็ได้ cover เพลง Neon Sweetheart นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เป็นเวอร์ชั่นของตัวตัวร้องมาได้ไพเราะมากเลย ฉันก็คือบล็อกเกอร์นะคะ ฉันเนี่ยประทับใจกับความไพเราะของมันมาก การแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าน่าประทับใจมากๆเลยนะคะจากนั้นเป็นข่าวของคุณหวังอี้ป๋อค่ะ การเดินทางในทะเลทรายของหวังอี้ป๋อได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะ ลึกเข้าไปในทะเลทรายได้ยินเสียงลมพัดผ่านเนินทรายอย่างชัดเจน คราวนี้เขาก็สวมชุดกันทรายแล้วก็มีหมวกปีกกว้าง ทิ้งร่องรอยของทรายไว้บนใบหน้าด้วย ดูไร้กังวล แล้วก็ไร้ซึ่งการยับยั้งชั่งใจนะ ก็คือเอาง่ายๆ ภาษาคือดูเขาเป็นอิสระมีความสุขค่ะ ปีนยอดเขาสูงสุดไปกับเขานะคะ เพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้น ตั้งตารอตอนจบได้เลยนะต่อมาค่ะเป็นเรื่องราวของคุณจูจิงอี้บ้างนะคะ เขาบอกว่าวิดีโอบรรยากาศยามค่ำคืนของจูจิงอี้นั้นถูกปล่อยออกมาแล้วนะ ขณะที่คนอื่นกำลังเพลิดเพลินกับวันหยุดอยู่ จูจิงอี้ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยค่ะ เธอนั้นกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเลย ในวิดีโอนะคะ มีสายลมพัดเบาๆค่ะ พัดผมของเธอปลิวไสวนะคะ ซึ่งฉากนี้ก็งดงามจับใจเลย ราวกับเวลาได้หยุดลงชั่วขณะค่ะจากนั้นไปที่ข่าวของคุณจ้าวลี่อิงนะคะ ก็มีภาพบางส่วนจากงานในกองถ่ายของคุณจ้าวลี่อิงค่ะ เรื่องนี้ชื่อว่า Road to Fire นะคะ ก็หลุดออกมา หนึ่งในนั้นคือรอยยิ้มของจ้าวลี่อิงในบทบาทของหลี่หงอิง ที่สะดุดตาเป็นพิเศษเลยนะคะ นอกจอเนี่ยจ้าวลี่อิงน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์มาก ใครบ้างจะไม่หลงไหลในรอยยิ้มอันมีเสน่ห์ของลี่อิงนะคะ จากนั้นก็ไปดูภาพหลุดนะคะของคุณเถียนซีเหว่ยค่ะขณะไปทำงานที่สำนักงานนักสืบหญิงนะคะได้หลุดออกมาบนโลกโซเชียลมีเดียเธอนั้นผมสั้นแล้วก็มีกลิ่นอายแบบการ์ตูนนะคะเหมือนการ์ตูนมากๆสวมชุดเดรสสีขาวแขนกุดสีแดงค่ะต้องบอกเลยว่าชุดทำงานของเทียนซีเหว่ยนั้นสวยสะกดใจเสมอนะคะจากนั้นก็ปิดท้ายข่าวด้วยข่าวของจ้าวลู่ซือค่ะช่วงเวลาพักผ่อนของจ้าวลู่ซือมาถึงแล้วคราวนี้เธอก็เพลิดเพลินกับการเล่นกับสุนัขของเธอใครบ้างจะเข้าใจถึงความรู้สึกผ่อนคลายของผู้ชนะนะคะความผ่อนคลายที่อบอวลอยู่ในรูปแบบนี้เป็นไปอย่างแท้จริงตามธรรมชาติค่ะจริงๆแล้วใครบ้างจะไม่อิจฉากับช่วงเวลาที่สวยงามเช่นนี้แล้วก็เป็นเครื่องหมายคำถามเอาไว้นะคะนี่ก็จบเนาะคอลัมน์ข่าวกอสซิบนะคะของคุณจางจิ่งหยวนนั่นเองนะคะก็เขียนแบบเพ้อๆสบายๆไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เขียนง่ายดีเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นๆกันต่อใน episode หน้านะคะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ